สวัสดีค่ะปุยปุยนะคะปุยปุย The Exclusive Motors ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะปุยก็มีรถดีๆมานำเสนออีกแล้ว แล้ววันนี้นะคะปุยจะมารีวิวรถในส่วนของรถเก๋งกลาง เพราะว่าเก๋งกลางของปุยนะคะไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวไฮบริดนั่นเองก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด เอช วี Premium ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวไฮบริดนะคะลูกค้าคะเราจะมีภาพจำเนอะว่าปกติรถไฮบริดเนี่ยสำหรับรถเก๋งเนี่ยจะเป็นพวกรถเก๋งใหญ่ แต่เนี้ยเก๋งกลางตอนนี้เราก็เอามาทำเหมือนกันนะคะสำหรับรถไฮบริดตัวนี้ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆกันไปเลยเดี๋ยวเรามาดูนะคะจุดเด่นของคันนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ไล่มาเลยค่ะเพื่อนๆคะตัวนี้เป็นตัวไฮบริดอย่างที่พี่บอก ทุกครั้งที่เป็นไฮบริดเนี่ยโลโก้ของมันเนี่ยก็จะมีลายน้ำอยู่ด้านใน คือลายน้ำเป็นสีฟ้า สวยเลยแล้วตัวนี้เป็นตัวที่น่าจะแบบว่ามีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์เพิ่มเติมมานิดหน่อยด้วยเพราะคันนี้มันเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเพื่อนๆแล้วมาดูไฟเลย ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีพวก daytime มีพวกเป็น แอล อี ดี โอ้สวยงามมากตัดกับลาย เออครบถ้วนเลย แต่เอองงนะราคาคันนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงมากๆนะ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะ ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้โหราคาเกือบล้านนะ แต่ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตามหลักแล้วจริงๆนะเราแทบจะไม่เคยได้เปิดไฟตัดหมอกเลยเพราะบ้านเราร้อนจะตาย ต่อเลยค่ะสีขาวคันนี้นะ ปกตินะคะ ถ้าเราออกห้างนะ เราจะโดนบวกสีขาวอีก หนึ่งหมื่น บาท ขาวมุกของปุ้ยมาดูได้เลย สวยจริงๆคันนี้ และคันนี้นะคะ มากับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด แล้ว ก็คือว่าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะได้ล้อขอบ สิบเจ็ด แล้ว ถ้าเป็นตัวก่อนจะยังได้แค่ขอบ สิบหก อยู่นะ ลายสี two-tone ค่ะเพื่อนๆคะมาเลยยางใหม่สุดๆเลยขับได้อีกยาวๆแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีพวกไฟเลี้ยวมาให้แล้วด้วย คันนี้นะคะ ตัวนี้มันจะมีที่เพิ่มเติม option เพิ่มเติมมาล้อแม็กแล้วก็มีตัวนี้ค่ะ นี่ blind spot นะคะ หรือว่าพวกระบบ ป้องกันการอับสายตารวบควบคู่มาด้วยแล้ว ตัวนี้ก็มากับนี่มือจับโครเมียมค่ะ สีขาวขาวนวลเลยแหละ ใหม่สุดๆ เฮ้ย นี่ไฟท้าย ไฟท้ายตัวนี้นะคะ เป็น แอล อี ดี แบบ full option แล้วนะคะ สวยมากๆเลยอ่ะ เออ เอาที่ตัวใหม่นี่เขาทำมาแล้วแบบว่ามันดูลงตัวมาพร้อมกับคิ้วโครเมียมตรงนี้ ซึ่งมันเป็นสีโครเมียมตัดกับว่าเออมีทั้งด้านแล้วก็แบบเงานะนี่ค่ะป้ายเลย Corolla Altis Hybrid ค่ะ นี่ด้วย ตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ สอง จุดนะคะ อย่างนี้ถ้าเราถอยนี่เราไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่ามีเซ็นเซอร์มาให้แล้ว ให้แล้วอีกด้วย แล้วก็มากับกล้องถอยค่ะ ตัวนี้ก็ยังมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างดีกว่า นี่เลยค่ะ เปิดเข้ามาดูตอนแรกก่อนจะรู้เลยว่ามันใหญ่มากสะอาดสะอ้านเลยจุสัมภาระได้เยอะๆแน่นอนตามฉบับ Altis นะคะแล้วก็นี่มาดูในส่วนของนี่ยางอะไหล่ครบถ้วนค่ะยางอะไหล่แม่แรงต่างๆมีหมดไม่เคยใช้งานมาก่อนยางไม่เคยลงพื้นเลยเพราะว่ายังมีลายเส้นของยางอยู่เลยอ่ะ ก็อย่างว่าเนาะแล้วมันปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่เลยมันก็ยังใหม่สุดๆอยู่เลยค่ะ ถ้าเรามาดูตรงนี้นะไอช่องเก็บสัมภาระนะคะถ้าสำหรับคนของเยอะเนี่ยจริงๆก็ยังสามารถพับเป็นเบาะ หกสิบ สี่สิบ ได้อีกด้วยแต่ยังไงอันนี้เดี๋ยวปุ้ยพาไปดูในส่วนภายในละกันอ่ะมา ตามมาเลยค่ะ เพื่อนๆคะเรามาดูนะคะอันนี้มันเป็นกุญแจ keyless นะคะอย่างนี้เลยก็เหมือนเดิมค่ะปุ้ยไม่ต้องเราจะเห็นว่าตรงนี้มีอย่างนี้เป็นระบบสัมผัสค่ะก็สามารถเปิดได้เลยมา ลองดูเลยนะคะความรู้สึกแรกนะคะว่าเฮ้ยมันใหม่เนาะเออแล้วมันก็ยังดูล้ำด้วยอ่ะมันจะไม่ใช่แบบปกตินะถ้าเขาบอกว่ารถอัลติสอ่ะเราจะรู้กันอยู่ใช่ป่ะว่ามันแข็งแรงแล้วมันก็แบบว่าแข็งแกร่งแล้วอดทนแล้วก็บึกมากๆเนาะอย่างที่เราใช้กันอยู่อ่ะอันนี้นะคะอ่าเป็นเบาะไฟฟ้านะคะเพื่อนๆปรับเลยแปดทิศทางนะคะตามใจชอบถ้าเข้ามาจะรู้ได้เลยอ่ะว่าเออมันมันค่อนข้างใหม่แล้วมันดูไม่แก่เอางี้ดีกว่าไม่แก่เลยใหม่จริงๆใหม่จริงๆมาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ multifunction พวงมาลัยเนี่ยจริงๆนำเหนอเลยเพราะว่าปกติเนี่ยพวงมาลัยของโตต้าละกันพูดเลยว่ามันจะไม่มันจะเป็นหนังที่ไม่ใช่หนังอ่ะมันจะจับเราจะรู้สึกอารมณ์เหมือนกึ่งพลาสติกอ่ะแต่นี้เป็นหนังใหม่สุดๆดีจังเลยแล้วก็มาพร้อมกันนี้ค่ะหน้าจอหน้าจอตัวนี้นะคะเป็นแบบขนาดเจ็ดนิ้วค่ะเพื่อนๆคะหน้าจอไฮบริดเนาะเป็นสีฟ้ามาพร้อมกับนี่หน้าจอมัลติมีเดียค่ะก็เป็นจอขนาดแปดนิ้วนะคะเพื่อนๆคะแล้วก็ยังมีปุ่มนี้ด้วย Smart Device Link ที่ไว้เชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto เออครบถ้วนนะได้หมดเลยแล้วตรงนี้ในส่วนของแอร์ละกันมาดูเลยแอร์เป็นแอร์ออโต้นะเพื่อนๆเฮ้ยใหม่จริงๆอ่ะพลาสติกกูยังไม่แกะเลยอ่ะคิดดูดิกูยังไม่แกะนะมาให้เจ้าของคนต่อไปเป็นคนแกะละกันเออมาไล่มาเลยค่ะตัวนี้นะคะมีอะไรอีกบ้างออปชั่นเพิ่มเติมก็นี่ตัวนี้นะคะก็ยังมีที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายด้วยนะคะเนี่ยปุ้ยวางเลยแปวเห็นไหมเฮ้อชาร์จเนาะโอ้โอเคเลิศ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 มาเกียร์ค่ะไล่มาเลยระบบเกียร์อันนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะคะเพื่อนๆคะก็มาพร้อมกับปุ่มพวก อี วี Mode Drive Mode ต่างๆค่ะเพื่อนๆคะและตรงนี้นะคะของที่เขาให้มาเพิ่มเติมก็คือว่าสำหรับรุ่นนี้นะมีเบรกมือไฟฟ้า เออดีจังเลยสำหรับวิ่งในเมืองนะคะเออจะจะได้ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นมีตัวเบรกโฮด้วยนะคะเพื่อนๆคะมาแล้วก็มีตัวชาร์จแบตโทรศัพท์ที่ชาร์จ ยู เอส บี กี่จุดเอ่ยหนึ่งจุด สองจุดด้วยกันเลยพร้อมกับ power outlet อีกหนึ่งจุดนะคะครบถ้วนครบครันแล้วได้ในส่วนของที่วางแก้วหนึ่ง สอง สองใบอ่าด้านหน้าสองใบโอเคครบถ้วนกระจกด้านหน้าด้านข้าง มีกระจกทั้งคู่มีไฟให้มาแล้วทั้งคู่เออก็ถือว่าค่อนข้างครบถ้วนเลยได้เบาะหนังนะคะสีดำด้ายขาวแล้วก็ดูในส่วนพวกคอนโซลเนี่ยเป็นสีแบบว่าดำ piano black เนาะกรอสกราวอะไรอย่างนี้นะคะมาโอเคคร่าวๆแหละด้านนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะที่นั่งตอนหลังบ้างดีกว่าตามมาดูค่ะ อุ้ยลืมไปเมื่อกี้ตาลงไปดู ตัวนี้นะคะก็ยังได้นี่ด้วย ตัวนี้เป็นตัวปรับระดับไฟหน้าค่ะ ว่าจะเอาแบบระดับหนึ่งระดับสองระดับสามแล้วแต่ความชอบของเราเลยว่าเราชอบอัตราการมองเห็นตอนกลางคืนของเราต้องการไฟสูงไฟต่ำแค่ไหน มาต่อค่ะ อัลติสมันเป็นเก๋งกลางนะคะเพื่อนๆ ซึ่งมันก็ค่อนข้างใหญ่ แหละพอแหละกับการใช้งานแล้ว แล้วก็มีแอร์แยกซ้ายขวามาให้แล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยตรงนี้นะคะ เออโอเคเลย เออ มีที่ใส่ของให้ครบถ้วน ในส่วนของเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ก็ยังมีที่วางแก้ว เออ แต่ที่วางแก้วเขาปุ้ยว่ามันดูตลกเนาะ มันลงพื้นไปเลยอะเออ ก็โอเคแหละ ตามสไตล์อัลติสเขาแหละก็จะประมาณนี้อยู่แล้ว แต่ตัวคันนี้มันจะมีที่ปุ้ยบอกค่ะว่าเบาะสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ กดง่ายๆมากๆเลย เออ เดี๋ยวนี้รถเก๋งเนาะเขาก็ทำเป็นแบบพับเบาะได้เลยเนาะ นี่เอง เนี่ยค่ะ พับได้ทั้งสองด้านเลย อย่างนี้เลยก็ไว้สำหรับว่าพวกวางของละกัน ถ้าเรามีของในโซนยาวๆด้านหลังเนี้ย อันนี้เราทำอย่างเงี้ยพับมาปุ๊บเราก็พาดได้เลยค่ะ ยาวๆเลย อ่า มาเดี๋ยวเราต่อไปเราดูในส่วนของห้องเครื่องมาดีกว่า มาตามมาดูกันจ้ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เครื่องยนต์ไฮบริดคันนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของปุ้ยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่า เครื่องยนต์คันนี้ของปุ้ยนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ สิบหก วาล์วให้แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้าค่ะ แต่มันเป็นในส่วนของไฮบริดที่ปุ้ยบอก สอง ระบบนะคะทำให้ตอนนี้นะมันรวมกันนะอุ้ยวิ่งสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าด้วยกันเลย โอ้โห บอกเลยว่ากำลังเหลือเหลือเลยค่ะเพื่อนๆคะคันนี้ มามามาหลังจากที่ดูแล้วแล้วเขาการันตีด้วยนะ ว่าคันนี้อย่างต่ำอย่างต่ำต้องมี ยี่สิบสาม กิโลลิตรกันไปเลยค่ะเพื่อนๆ บอกเลยว่าโคตรประหยัด เดี๋ยวปุ้ยเปิดราคาดีกว่าว่าปุ้ยขายเท่าไหร่สำหรับเจ้าตัวนี้ของปุ้ยนะคะ ตัวนี้นะคะ Toyota นะคะ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด เอช วี Premium ค่ะ ออกห้างนะคะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะเพื่อนๆ และจริงๆนะคะ ถ้าเป็นสีถ้าเป็นสีขาวเนี่ยบวก หมื่น ออกห้างคันนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งล้านสี่พัน บาทค่ะ แต่ปุ้ยขายแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะอ่าประหยัดไปแล้วนะคะถึง สองแสน บาทด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ บอกแล้วนะคะประหยัดไปถึง สองแสน บาทด้วยกันเลยสำหรับเจ้า Altis หนึ่งจุดแปด เอช วี Premium ของปุ้ยคันนี้นะคะ แล้วก็ไมล์น้อยสุดๆด้วยค่ะ ไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจนะคะ สนใจนะคะ เจ้า Altis คันนี้นะคะ ฝากชื่อฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ หรือว่าสแกนด้านข้างของปุ้ยนี้นะคะแล้วเดี๋ยวจะมีปุ้ยนะคะ หรือไม่ก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายท่านอื่นนะคะ ติดต่อกลับไปค่ะ งั้นวันนี้นะคะปุ้ยขอจบการรีวิวเจ้ารถคันนี้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ปุ้ยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ